ผมจะบอกข่าวอะไรให้นะ คือ ผมอะขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วใช่ไหม ผมบอกว่ามันจะเมื่อก่อนมันจะมีโดรนถ่ายรูป แล้วซึ่งผมอุตส่าห์พากคุยมาตั้งนาน อุตส่าห์ทำมาตั้งนาน ไอ้โหมดหมาป่าเดียวดายก็แบบ แล้วผมเพิ่งรู้สึกตัวว่าผมนั้น ลืมเปิดไมค์ครับ ใช่ ผมลืมเปิดไมค์ ลืมเปิดไมค์ลืมเปิดไมค์โอ้โหแย่มากเลยอะโอ้โห คือแบบอัดเป็นนาทีอะแบบอัด ประมาณเนี้ย เป็นชั่วโมงเลยแล้วน่าเขาทำอะไรกันวะนั่น ซึ่งภารกิจของผมผม เขาทำอะไรกันวะ แล้วไงอะคะ เขาทำอะไรกันอะ เอ๊ะเอ๊ะยังเวียนกันนี่ เอ๊ะหลังจากยังไง เสียงโคตรกวนประสาทเลย ขุนหารวแล้วมันอะไรตรงนี้วะ ไอ้น่าเกลียด ได้เวลาเป่าหัวคน ปัดเป่าสิ่งชั่วอะไรครับไล่ปีศาจ ก็ไอ้สามคนนี้เดี๋ยวผมกดชื่อทีละคนให้เลยนะ นี่เริ่มจากคนนี้ก่อนเลยเขาชื่อขุนหารนะสักอย่าง ส่วนคนนั้นก็ชื่อลำโพงศรี ส่วนไอ้นี่ก็ชื่อ โอเค นี่มันมาอาร์คอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย อะไรวะ เดี๋ยวนะทำไมมันจ้องมาที่ผม เดี๋ยวนะมันตีกันแล้วเหรอ <laughs> วัยรุ่นยุคแก๊งตีกัน <laughs> ออกกัน อะไรวะ เชื่อดิไอ้ผู้หญิงคนนี้กับ มิได้ ทำไมวะฉันจะเอ่ยไม่ได้เหรอ <laughs> ฉันจะเอ่ยฉันจะเอ่ย เออกูมีปัญหาเลย แป๊บนึงนะผมจะทำสิ่งให้กวนมากที่สุด นี่ทุกคน ผมนี่ถามเขาไปเลยว่าอัดคลิปอยู่มีอะไรเปล่า ไม่เต้นโชว์ไปหนึ่งเต็บเลย อ้าวก็เต้นมาผมเต้นกลับครับ อ้าวคุณคิดว่าผมคุณมีท่าน้อยกว่าผมเหรอผมเนี่ยเป็นสายฟรีแบบสุดยอดเลยนะไม่เติมสักเม็ดนี่คุณดูไว้ผมเนี่ยเต้นท่าลอยกระทงมาแล้ว เออเป็นไงสวัสดีครับแล้วก็นี่ท่านี้อีก นี่เป็นไงผมนี่มีท่าระดับตำนานทั้งนั้น นี่แล้วก็มีท่านี้ อ้าวอ้าวอ้าวทุกคนมัน add เพื่อนผมผม add มันกลับดีครับรออะไร เออผมขอ add มันกลับนะอายุเท่าไหร่ ผมขอไม่เปิดเผยอายุจริงของผมนะ <laughs> แกไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รู้อายุฉันหรอกผู้ชายยูทูบเบอร์และไม่เคยเปิดเผยอายุตัวเอง <laughs> อัดคลิปอยู่ฮ่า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 ฉันอัดคลิปอยู่ฮ่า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 ไปเอาแกลง YouTube อายุ มันไง หล่อเทพหล่อเทพไปสาวเลยเชียว เอาดีๆแป๊บนึงนะผมขอพิมพ์คุยกับเขาจนจบเกมก่อนนะ ผมบอกว่าฮ่า ผมไม่บอกอายุเธอหรอก ใช่ ทำให้ตายยังไงฉันก็ไม่มีวันจะบอกอายุ เราน้องเธอแน่เลย อย่าไปเชื่อมันทุกคนไอเนี่ยมันอายุหนึ่งขวบ ไอเนี่ยมันอายุหนึ่งขวบมันมัน มันมันตัดสินใจไม่เป็นไอเนี่ยมันแค่เรียนอนุบาล เออแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเออผมอ่านไม่ทันอะไรนะ ไอเนี่ยมันอายุหนึ่งขวบทุกคนไอเนี่ยมันหนึ่งขวบอย่าไปเชื่อมันนะทุกคนเนี่ยมันหนึ่งขวบหนึ่งขวบหนึ่งขวบร้อยเปอร์เซ็นต์อายุสิบสอง ขโมย ผมขอไม่บอกอายุผมก็แล้วกันนะเออไอ้นี่มาได้ไงช่างมันเถอะเขาก็น่าจะเล่นกับผมเมื่อกี้นี่แหละ ฮ่าฮ่าฉันไม่รับอายุแกเลี้ยว โอเค หาที่จบคลิปจริงดีๆสักทีหนึ่งดิ อืม ต้องเป็นโซนเหมือนเดิมเลยขอรับ นิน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 จักรินฮาโตริไม่ใช่แล้ว นี่มันไม่ใช่นินนินจาฮาโตริเว้ย โอเคครับ เดี๋ยวผมขอหาที่ปิดคลิปก่อนนะ โอเค แล้วก็หวังไม่ว่าไม่มีใครมากวนผมด้วยนะ ผมจะถือคาเก้าแปดปิดคลิปนะครับผม เห็นไหม เอ็ม วันเจเรน กระเป๋าสายฟรีโคโนโซเฟีย ทุกคนต้องจำอีนี่ได้เลย ใครตอนเด็กๆเคยเล่นบ้าง ตอนสมัย free fire เล่นแรกๆอ่ะ ใครเคยเล่นบ้าง ผมเนี่ยเคย บ่อยสุดด้วย คือเล่นจนพี่รำคาญเนี่ยคิดดูดิ แล้วก็อีนี่อีกหนึ่งอัน นี่ใครเคยเล่นบ้าง เอาไปซ่อนตัวเล่นกับเพื่อนนะ แล้วก็อีเนี่ยอันตำนานเลย ไอเนี่ยอันตำนานสุดละ ใครเคยเอาไปแกล้งเพื่อนบ้างไหมแบบ แบบหาให้เจอสิหาให้เจอสิอะไรพวกเนี้ย ผมเคยนะ เอาไปเล่นซ่อนหากับเพื่อน เออ แล้วก็โคตรสนุกมากเลย โอเค เดี๋ยวหาที่ปิดคลิปดีๆสักแป๊บนึงนะ โอ้ damage มันแรงจังวะเนี่ย โอเคหาที่ปิดคลิปดีๆเถอะ อู้ โซนฟรีตายเหรอ โซนฟรีอยากตายเลย โอเค เดี๋ยวผมไปปิดคลิปตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น ไปไปไปหยุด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  นี่เดี๋ยวผมไปปิดคลิปตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้นนะ เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปปิดคลิปตรงนั้น โอเค โอเคครับ อ่ะ เรามาปิดคลิปตรงนี้นะ ผมไม่ได้หมายถึงข้างนอกครับ ผมหมายถึงข้างใน สำหรับคนที่คิดว่าผมปิดคลิปข้างในก็ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวผมปิดอยู่แหละ อืมโอโอเคครับ คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยวผมก็ไปปิดข้างนอกก่อน ตามใจคนดูหมด คนดูบอกอะไรถ้าจัดให้หมด แบบ เอ๊ะทำไมไม่เห็นทำตามคลิปเลยอะโอเค นะครับผม แป๊บนึงนะ อ่ะครับ ก็เมื่อกี้แม่ถามนิดหน่อยนะ ก็ คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ รองเท้าแตะช้างดาวโนหนึ่ง ไงเออเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนรองเท้าแตะจมดิน โอเค จบแล้ว จบจริงๆแล้ว พอจบ จบ จบ